สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
มันฟูดไฟเชฟสมุทรสาครวันนี้มาในชุดแดงแรงฤทธิ์ชุดเก่งของสโมสรครับ
พบกับทีมสโมสรพิษณุโลก VC
พิษณุโลกวีซีครับสุภาพบุรุษชุดขาว นะครับ first serve จะเริ่มจาก พิษณุโลกครับ ไปมาธนทัศน์ ลองขึ้นมาได้ณรงค์ฤทธิ์แก้ข้าไปก่อนครับอนุช หนึ่งยกมาบอลเร็วครับโอ้ยเหมือนจะบิดออกไปหรือเปล่าครับปิยะ ไหลจัดยกออกครับ
แต่ดูฝั่งนี้ก็ก้ำกึ่งนะคะ
บอลหนึ่งสวย ยิงวายนี่ครับโอ้โหบอลเข้ามือแล้วหยุดเขาอยู่ยากจริงๆครับอับดุลลา
ค่ะยิงยัดใส่ให้มือในมือเลยนะคะตีลงไปเลยค่ะเลือกมุมตรงนะคะ
ที่ไหล่นี่มีรอยครอบแก้วมาครับ
มีการรักษาการบาดเจ็บนิดหน่อยค่ะ
อุ้ย3 เมตรหลังตีติดโอ้โห
เกือบงัดขึ้นค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยมาสวยครับ
แต่บล็อกก็ทำหน้าที่ได้ดีด้วยนะคะไม่หลงแล้วก็ซื้อได้ดีค่ะ
ใช่ครับ เนี่ย สูตรสวยครับแต่ว่าที่สวยกว่าคืออับดุลลาครับล็อกไว้อยู่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ คืนตรงแล้วล็อก
เสิร์ฟยาวเลยครับอนุชิต 17-15หนึ่งสวยสั้นหลังติดบล็อกลองไว้ได้แล้ว ลูกอยู่กลางอากาศโอ้ย
โอ้ ไปตัวกลางนะคะของพิษณุโลกนะคะ
คนเล่น ทางนู้นมีบาเลนทางนี้ก็มี ประเสริฐเหมือนกันครับสำหรับผู้ที่บล็อกดีๆครับโอ้โหบอลลงมาที่ประเสริฐแต่ว่าดึงไว้ไม่ได้ครับ
ค่ะ
มหาสิริโยธิน 20-24 โอ้ยจัดหนักไปเหมือนกันแล้วก็เป็น ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาคร
ปีที่3นะคะ
เหลียงซาเสิร์ฟ ครับขึ้นมาแล้ว3 เมตรจาก ตำแหน่ง 5 ของอนุชลองไว้ได้แล้วบาเลนยังไงตีติดบล็อกรองขึ้นไปได้ครับอดุลลา ดึงกลับไปที่บาเลนอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหลูกนี้ครับติดบล็อกของธนวัฒน์ยิงลงไปเกือบจะเป็น 90 องศาครับ
ก็ตีดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบล็อกนี่ เอามุมตรงไว้ก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็เอาตัวกลางเข้ามาแค่
เสิร์ฟยาวเลยครับของอับดุลลาครับ 6-1 ไดมอนด์ฟู้ดนำ บอลหนึ่งล้นแล้วเรียบร้อยครับ ล้นไปทางกันตพัฒน์คูณมีพิงกันลงและคนนี้ครับยังเสิร์ฟอยู่ต่อเนื่องครับ8-1และชยุทธคงเรืองครับบอลเร็วลูกนี้นี่สปีดบอลเร็วมากครับ
ยัดให้ได้สวยเลยนะคะ มีหัวบอลนะคะ
โอ้ชุดน่าจะชุดใหญ่กว่าอับดุลลานะครับโอ้รับแป๊บครับลูกนี้ต้องแก้ไปก่อนครับ ยกมาให้นิสาค่อนข้างลึกแล้วโอ้ยนี่ครับโดนชุติพงศ์ครับเล่นฉวยจังหวะ จังหวะนี้ลงไปครับ
ค่ะส้มหล่นเลยค่ะ บอลมาง่ายแล้วค่ะ อับดุลลานี่ under
โอ้แล้วไป
ล้นไปเองค่ะ
นี่โอ้โห
โอ
ลูกนี้ค้รับสปีดบอลเร็วมากครับอับดุลลา
ไม่ต้องจับ speed กันเลยนะคะ เพราะว่าบอลหลุดมาอย่างนี้ตีจมเลยค่ะ
ทำมาแล้ว ยกมาหัวเสากันตพัฒน์ครับตีหลบบล็อกลงไปดีครับ
ค่ะ ดีด
24-12 กันตพัฒน์คูณมี นะครับเติร์กเสิร์ฟมาเลียดเน็ตรับสวยแล้วสั้นหลังติดบล็อกบุญชัยยังรองขึ้นมาได้ ยกมาให้สุวิทย์แล้วติดบล็อกลูกนี้ไปครับ ในเซตที่2ครับ เนี่ยฮะดูจังหวะนี้อีกทีหนึ่ง โอ้แล้วไปตีเข้าในครับ
ตามเข้าไปบล็อกสนิทเลยนะคะเจอบล็อกอนุชิตเข้าไปค่ะ
ใช่ครับ ณรงค์ฤทธิ์จันทร์พิรมเปิดเสิร์ฟก่อนครับ บอลหนึ่งดี โอ้โหยกมามีสะดุดเสียจังหวะไปนิดหนึ่งแต่ยังตีได้ดีครับอับดุลลาเนี่ยฮะมาบล็อก3ของไดมอนด์ฟูดแต่ก็เป็นกิติพัฒน์ครับตีฉีกหลบไปโดนณัฐพงศ์ออกข้างครับ
แก้ได้สวยค่ะ บอลยิงหลุดมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังตีฉีกเข้าไปได้ค่ะ สะบัดข้อมือนะคะ
โอ้โหจังหวะ จะมีการเตรียมตัวเปลี่ยนตัว ยกมาหัวเสาสวิตครับโอ้โหเนื้อฟาดเต็มที่ครับ
เอเข้าหลอกนะคะ
หนักแบบหนักดากด้วยครับบอลมายาว
ใช่ค่ะ เข้าหน้าอกด้วยนะคะ รับยากค่ะ
เปลี่ยนหมายเลข13เข้ามาครับเกริกพงษ์เพ็ญสุข นิสาเสิร์ฟ สวิตรับยกมา ปัญญาครับตีกระแทกบล็อกออกหลังไป
แลกมาแลกกลับนะคะ
เสิร์ฟต่อครับ193 เซนติเมตรอายุ 23 จากนครราชสีมาครับเกิดพงษ์พินสุข หัวเสาลูกนี้ครับสุวิทย์ครับตีสลับบล็อก
เซตโค้งมาสวย
17-15 ชัยวัฒน์ถุงคำ คุณชัย 3 เมตรหลังลูกนี้โอ้โหโขกเข้ามาตีบอลค่อนข้างต่ำต้องออกมือข้อมือเร็วแล้วไปเจอคนนี้ดักไว้ได้ครับ
เจอบล็อกใหญ่เข้าไปอย่าง
ตีโค้งหลังสวยๆครับ ยกมาด้านหลังครับตี ทั้งสกิดบล็อกทั้งลงไปครับลูกนี้อับดุลลา
ค่ะลอยมาแต่ไม่รวบในนะคะทำให้อับดุลลานี่ตีฉีกออก ขนานไปได้นะคะ
สุวิทย์มหาสิริโยธิน กดดันครับสำหรับการเสิร์ฟในเกมแบบนี้โอ้โหแต่ว่าเสิร์ฟเต็มที่เหมือนกันครับยกมาให้กันตพัฒน์ตีและโอ้ยจะชิปให้บอลลงมาบนมุมตรงบนเส้น
ค่ะ
มาในทุกคู่ที่มี ผู้ชายครับ มาละเอียดมากเลยครับโค้ชปาร์คโอ้โหลูกนี้กล้าเสิร์ฟจริงๆแล้วดักไว้ได้ครับแต่ว่าบอลรถดึงโอ้ยแล้ว
ค่ะ
เป็นคะแนนของทางไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟครับ
ก็ไม่เสีย
ครับโอ้ยโดนไปตั้งแต่หลังคาบ้านแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงข้อศอกพอดีนะคะ
ก็เรียบร้อยครับในเซตที่3ไดมอนด์ฟู้ดก็ปิดชัยชนะลงไปด้วยสกอร์ 25-23 ส่งผลให้ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟครับเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางนครราชสีมาคิวบิน CVC ในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมของทีมครับ